สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ บรรยากาศเปิดเรียนวันแรกนะคะ หลังจากที่ปิดไป ห้า วันสำหรับโรงเรียนบ้านตันหยง อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ กับการจากไปของครูชลธีเจริญชนนะคะ ที่ถูกคนร้ายบุกเข้าไปและยิงเสียชีวิตเมื่อ ห้า วันที่แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม แต่ที่น่าสะเทือนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือขวัญและกำลังใจของครูที่ยังอยู่ในระดับไม่ปกตินะคะ และครู เจ็ด คนขอย้ายออกนอกพื้นที่ เพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัย อีกด้านหนึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงก็พยายามรักษาความปลอดภัยโรงเรียนกว่า สามร้อย แห่งที่จังหวัดนราธิวาส แต่เห็นได้ชัดนะคะว่าคุณครูจำนวนมากก็ยังรู้สึกว่ามีช่องโหว่นะคะ ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
นั่นหาไม่ได้ทดแทนไม่ได้ ไม่รู้จะพูดยังไง
เราให้กำลังใจครูกันและกันยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยปลูกฝังว่าเราต้องสู้นะเพราะว่าเด็กเขาหัวใจของครูทั้งหมดอยู่ที่เด็กถ้าเราไปเด็กก็จะช้ำใจครั้งที่สอง
ชีวิตวันนี้เราต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นความรู้สึกที่ครูอัตตาดอเลาะหรือที่เด็กๆเรียกว่าอายะหรือพ่อ ซึ่งสอนที่โรงเรียนบ้านตันหยง อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส มานานกว่า ยี่สิบ ปีรับรู้ได้ เมื่อต้องสูญเสียเพื่อนครูชลธีเจริญชน ครูนักกิจกรรมไปเพราะคมกระสุนของคนร้ายที่เข้ามาจ่อยิงในโรงอาหารของโรงเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ทำให้ครูเจ็ดคนขอย้ายออกเหลือครูอีกเจ็ดคนที่ยังคงทำหน้าที่เรือจ้างต่อไปจนกว่าจะมีครูใหม่เข้ามาแทนที่
ถ้าเด็กตัวโตหน่อยก็คือเขา เขาก็บอกเสียใจอ่ะแล้วก็เสียใจในที่บอกว่า เวลาไปคุยก็คือคุยไม่ได้กับเด็กเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กยังยังฝังใจเพราะว่าครูชลธีเป็นครูที่แบบว่าเด็กนักเรียนรักมากเพราะว่าแกกิจกรรมแกส่วนใหญ่แกจะดูแลในส่วนของบทก็คือในส่วนของกิจกรรมนี้แกจะนำอยู่ตลอดเวลาไง
อนาคตของหนูจะเป็นอย่างไรถ้าครูลาออก เป็นเสียงวิงวอนจากเด็กๆโรงเรียนบ้านตันหยงเพื่อให้ครูอยู่ต่อ เพราะไม่กี่วันข้างหน้า พวกเขาก็ต้องสอบเก็บคะแนนโอเน็ต จึงอยากให้ครูอยู่เป็นที่พึ่งและเป็นเสาหลัก หลังต้องสูญเสียครูชลธีไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยความดีที่ครูชลธีเคยให้พวกเขา อย่างนาฬิกาข้อมือหลากสีสันที่ครูขอรับบริจาคผ่านเว็บไซต์ มาแจกจ่ายให้เด็กๆเพื่อสอนให้รู้จักวินัยและรู้คุณค่าของเวลา วันนี้กลายเป็นสิ่งของเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่ในความทรงจำที่มีต่อครู
คุณครูให้ลงมาดูไหมหรือว่ายังไงตอนนั้น
อืมหลบก่อน
หลบก่อนอ๋อแล้วแล้วหนูมาเห็นคุณครูไหมคะตอนนั้น
ใช่ เห็น
อืมตกใจไหมลูก
ใช่
ใช่
ถึงแม้ว่าการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุยิงครูโรงเรียนบ้านตันหยงจังหวัดนราธิวาสภายในโรงอาหารแห่งนี้จะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะแต่ว่าในส่วนของครูหลายคนนั้นยังคงไม่มั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ยังคงมีช่องโหว่ค่ะ
รถเครื่องกันรถเครื่องข้างหน้ารถเครื่อง
นอกจากเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มการดูแลโรงเรียนกว่า สามร้อย แห่งในจังหวัดนราธิวาสที่เปิดเรียนวันแรกอย่างเข้มงวดหลังเกิดเหตุยิงครูแล้วการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลเข้าค้นพื้นที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสหลังสามารถจับกุมนายอับดุลบาซิกปีดอเลาะและนายอารอพะอาบูหลงซึ่งให้การซัดทอดว่ามีนายมารอรีกาแซกาแวเป็นผู้บงการโดยมีนายอิสมาแอร์ไม่ทราบนามสกุลทำหน้าที่